ตั้งแต่วันที่เขายื่นมือช่วยผู้หญิงวัยเกษียณที่กำลังสั่นไหวจากความโดดเดี่ยวไม่มีใครรู้เลยว่าหัวใจของแม่ยายจะเริ่มสั่นไหวกลับมาอีกครั้ง และความสัมพันธ์ที่สังคมไม่เคยยอมรับกำลังจะพาทั้งคู่ไปเจอกับจุดเปลี่ยนที่ไม่มีวันลืมหลังจากลูกสาวของแม่สายสมเสียไปกระทันหัน บ้านที่เคยเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะก็กลายเป็นที่เงียบงันทุกค่ำคืนเธอได้แต่นั่งมองรูปครอบครัวราวกับเวลาหยุดหมุนไปพร้อมกับหัวใจของเธอ แต่มีเพียงคนเดียวที่ไม่เคยปล่อยให้เธอเผชิญความเหงานั้นตามลำพัง ธันวาลูกเขยที่อ่อนโยนและกตัญญูเขามาหาเธอทุกเย็นหลังเลิกงานนำอาหารมาให้ดูแลบ้านดูแลสวนและคอยถามไถ่เหมือนเป็นลูกชายแท้ๆวันหนึ่งขณะที่แม่สายสมนั่งร้องไห้เงียบๆธันวาก็เข้ามานั่งข้างๆเขายื่นผ้าเช็ดหน้าให้พร้อมพูดด้วยเสียงอ่อนโยนว่า แม่ไม่ต้องเข้มแข็งตลอดเวลาก็ได้ครับผมยังอยู่ตรงนี้เสมอ คำพูดนั้นทำให้หัวใจแม่สายสมที่แตกสลายค่อยๆอบอุ่นขึ้นอีกครั้ง แต่ยิ่งเวลาผ่านไปความผูกพันก็ยิ่งลึกซึ้งจนบางคืนแม่สายสมต้องสะดุ้งตกใจเมื่อรู้ว่าตัวเองเริ่มคิดถึงเขาในแบบที่ไม่ควรคิด วันหนึ่งขณะที่ฝนตกหนักธันวาวิ่งเข้ามาในบ้านเปียกทั้งตัว แม่สายสมรีบคว้าผ้าขนหนูมาซับผมให้โดยไม่คิดอะไร แต่เมื่อมือของเธอสัมผัสแก้มของเขาทั้งคู่กลับหยุดนิ่งสบตากันเหมือนเวลาไม่ยอมเดินต่อ หัวใจทั้งสองเต้นแรงจนเกินเก็บซ่อน ธันวาเอ่ยเบาๆแม่ผมกลัวว่าความรู้สึกของเราจะทำให้ทุกอย่างผิดไป แม่สายสมยิ้มเศร้า บางครั้งหัวใจคนเราก็เลือกเองไม่ได้หรอกลูก แต่สุดท้ายทั้งคู่ตัดสินใจถอยออกมาหนึ่งก้าว เพราะความรักที่แท้จริงไม่จำเป็นต้องครอบครอง แค่ได้เห็นอีกคนมีชีวิตที่ดีก็เพียงพอแล้วแม่สายสมหันมายิ้มให้ธันวาเหมือนวันแรกที่เจอกัน ขอบใจนะลูกที่ทำให้ฉันรู้ว่าหัวใจคนแก่ๆก็ยังอบอุ่นได้อีกครั้ง และธันวาก็ตอบกลับด้วยรอยยิ้ม ผมจะดูแลแม่ในแบบที่ควรเป็นครับ ทั้งคู่เดินออกจากบ้านสู่ความสัมพันธ์รูปแบบใหม่ ไม่ใช่คู่รักไม่ใช่คนแปลกหน้า แต่เป็นหัวใจสองดวงที่ต่างเยียวยากันและกันถ้าคุณชอบเรื่องราวซึ้งใจแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อไม่พลาดตอนต่อไปนะครับ